สวัสดีครับ Banna Garage ครับ อันนี้มี Xmax นะฮะโฉมแรกๆเลยนะครับ ก็มาซ่อมโช้คนะครับคันนี้วิ่งไปแสนสี่นะฮะ ไหมท่วมเลยนะครับ ขี่ใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้คุ้มค่านะครับ อันนี้ว่าโช้คหน้าก็ชำรุด ถามมาถึงบอกว่าชำรุด <coughs> น่าจะนานแล้วนะ ปล่อยไว้ ฉ่ำไปหมดเลยนะฮะเนี่ยลือทีในแขนเขินผมมือเนี่ยโอ้โห แบบนี้นี่ล้างหนักเลยนะครับ ชำรุดแล้วก็หาเวลามานะครับโช้คหน้าซ่อมไม่ได้แพงมากนะครับ เพราะว่าอะไหล่ของ Yamaha นี่ราคาราคาถูกนะครับ ฝาก็ยิงมา over torque นะครับ ผมว่าเขาทำโดยที่เขาไม่ได้รู้เลยว่า คำว่า torque คืออะไร แล้วก็ตัวเลข torque มันเท่าไหร่น็อตล็อกพวกนี้ก็แน่นนะครับ แน่นมาก ถ้าแน่นมากๆเนี่ยโอกาสที่หัวน็อตจะเสียเนี่ยโอกาสนะครับ เพราะนั้นเนี่ย เราเป็นช่างนะครับ เราก็ต้องแบกรับความเสี่ยง แต่คราวนี้ว่าถ้ามันเป็นความเสี่ยงที่มันไม่ได้เกิดบนความมาตรฐานเนี่ยลูกค้าก็ต้องมีส่วนแบกรับด้วย เพราะว่าถือว่ามันไม่ใช่เป็นผลงานของเรา แล้วก็ไม่ได้เป็นมาตรฐานของโรงงานนะครับ ถ้าของมันดีนะครับ ประกอบตามโรงงานแล้วช่างทำเสีย อันนี้ช่างต้องรับนะครับ เคลียร์นะครับ ผมพยายามพูดให้ให้เป็นกลางที่สุดนะครับ ผมไม่ได้ว่าจะหลบหนีความผิดนะครับ แล้วการล้างการอะไรเนี่ยเห็นไหมฮะ รอบนี้เราใช้สองกระป๋องนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ เยอะมาก การล้างอะไรพวกเนี้ย จริงๆพวกนี้มันก็คืออยู่ในหนึ่งในต้นทุนคนที่คนที่เป็นช่างจริงๆอะนะอบรมมาแล้วก็ เขาจะมีคอร์สด้วยว่าคุณมีวิธีการคิดยังไงนะครับล่าสุดผมไปอบรมมาของของเชฟโรเลตนะครับ จี เอ็ม Motor General Motor มีวิธีการคิดคอร์สด้วย ซึ่งผมก็มองว่าโอ้โหเขาเป็นระบบที่ดี คือระบบสไตล์ฝรั่งสไตล์ฝรั่งเขาก็จะคิดฟังดูแล้วก็เหมือนเหมือนไม่ค่อยดีใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นต้นทุนนะคือคิดทุกอย่างที่ทำนะครับทำทุกอย่างที่คิดเป็นเหตุเป็นผลกันนะครับ ไม่ไปถอดต่อยังไม่ออกนะ ยังไม่ออก แน่นมากในมิลวอกกี้ตัวกลางนะ ยิงไม่ออกนะครับ นี่ผมก็เอาตัวด้ามไขตรงนะยี่สิบสี่นิ้วมาเลยนะ ยาวเฟื้อยเลยสองฟุตนะครับ ลองดูออกไม่ออกก็สรุปก็คือต้องใช้ตัวด้ามยาวถอดน็อตพวกนี้จริงๆแล้ว torque มันไม่ได้แบบมหาการมหาศาลอะไรขนาดนั้นเลย ไขมาแบบนี้ เสี่ยงมากเลยนะครับ เสี่ยงหักนะครับ ถ้าเป็นพวกฟอร์ซ่าหรือว่าน็อตแบบหัวน็อตแบบเล็กกว่านี้นะครับ ก็จะชำรุดอาจจะไขไม่ออกนะครับ เจอบ่อยนะครับ เจอบ่อยแต่ผมไม่ค่อยอยากเอามาพูดสักเท่าไหร่ เพราะว่าการที่เราพูดไปเนี่ย มันก็เหมือนกับเราไปแฉร้านอื่นนะครับ หรือ รถเดิมที่ใช้มานานๆนะครับ ที่ไม่ค่อยมีการถอดบางทีน็อตมันก็แบบว่า ติดจนแบบถอดไม่ออกก็มีนะ ไม่ได้ว่าผมจะแบบว่า โอ้โห ผมเก่งคนเดียวเลยแม่จานแต่ร้านอื่นไม่ใช่นะ คืองานพวกนี้ช่างช่างที่ถอดรถที่มีอายุอ่ะก็จะจะค่อนข้างกลัวนะแล้วจะเจอเยอะที่สุดก็คือพวกบรรดารถเก่าๆทั้งหลายวิ่งเป็นแสนโลนี่แหละ นะครับแต่ตัวเนี้ยมันมีความโตความแข็งแรงก็ต้องชื่นชม Yamaha นะฮะที่ตัดสินใจดีไซน์ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมา หรือว่าบริษัทที่ทำโช้คตัวนี้ออกมา ผมว่าเขามองขาดว่ามัน service ได้นะครับ แล้วก็ถอดแล้วมันไม่พัง ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหมาทำบางๆ พวกนี้มันจะมีความขัดแย้งกันอยู่ระหว่างคนดีไซน์กับ engineer นะครับ คนดีไซน์ทีเขาก็จะตัดสินใจให้แบบว่าทุกอย่างคือ save cost หมดน็อตเม็ดเล็กเนี่ยเนี่ยขนาดเล็กลงเนี่ยอย่างพวกฟอร์ซ่าเนี่ยก็ประหยัดต้นทุนนะครับหนึ่งล้านชิ้นประหยัดไปกี่ล้านบาทอะไรประมาณนี้ ส่วน engineer เนี่ยคือดีที่สุด ทำของที่ดีที่สุดใส่ มันถึงมันถึงขัดแย้งกัน คนหนึ่งต้นทุนไม่สน อีกคนหนึ่งกูมองแค่ต้นทุนนะวิศวกรมองที่คุณภาพอย่างครับเวลาเปลี่ยนนะครับเราก็เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นชุดนะครับ ทั้งทั้งกันฝุ่นทั้งกันน้ำมันไปร้านอะไรนะครับ หน้าหมู่บ้านอะไรพวกเนี้ยนะครับเขาก็จะแบบว่าเฮียมีแต่น้ำมันนะฝุ่นไม่มีเพราะว่าลูกค้าไม่ค่อยสั่งเปลี่ยนนะครับ คือเสียแค่นี้กูก็เปลี่ยนแค่นี้ แต่ผมอยากที่ให้เห็นนะครับว่าอะไรเนี่ยเราควรเปลี่ยนเป็นชุดนะครับ เนื่องจากว่าตัวกันฝุ่นเนี่ยมันก็มีค่าความเสื่อมของมันนะครับ ใช้ไปนานๆเนี่ยขอบพวกเนี้ยมันก็จะแตกลายงา ฝุ่นก็จะเข้าพอฝุ่นเข้าเสร็จปุ๊บไม่นานน้ำมันตัวนี้ก็จะรั่ว เพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนคู่กันมันเป็นชุดนะครับ มันไม่ได้แพงด้วย ถึงแม้ว่าราคาอะไรจะขยับขึ้นมาแล้วก็ตามไข torque นะครับ อย่าละเลยนะครับ ไม่รู้จัก torque ก็ไปเรียนนะครับ ฝึกอบรมใหม่นะฮะ จะได้ใช้เครื่องมือได้อย่างถูกต้องนะครับ ทุกๆครั้งที่ผมไปฝึกอบรมกับมาเนี่ยผมจะดีใจมากเลย ผมจะได้ความรู้ที่สดใหม่ แล้วก็ได้ทำอะไรอะไรที่มันถูกต้องนะทั้งๆที่แบบว่าเราก็ทำด้วยความเคยชินของเรามาตลอดชีวิตนะครับ แต่พอได้รู้ว่าในรูปแบบของช่างเทคนิคจริง ๆ นะครับ ที่เขามีใบ cert นะเขาฝึกอบรมกันยังไงนะช่างตามศูนย์บริการผมบอกเลยเลยว่ากว่าที่เขาจะออกมาปฏิบัติงานได้นี่เขาต้องฝึกอบรม
ไปแจ้งความกับรองผู้อำนวยการท่านนี้ลูกศิษย์เหมือนกันไม่เคยแชทเชิงชู้สาวเลยครูบอก ให้ไปถามคนทั้งโรงเรียนเลยทุกคนรู้จักนิสัยใจคอของครูเป็นอย่างดี ทีนี้เข้าประเด็นยืนยันแบบนี้
ค่ะ
ประเด็นสำคัญคือเรื่องปั๊มน้ำมันคือเรื่องปั๊มน้ำมันเนี่ย เราก็ไม่ได้รายละเอียดมากแต่
ค่ะ
เด็กพูดแค่ว่ามันมีการ
โช้คหน้า X-Max นะครับ ที่เรา setting น้ำมัน Ohlins นะครับ
ทีนี้ที่เป็นประเด็นเพราะ
เปลี่ยนชุดซ่อมนะครับนุ่มนวล
อย่างนี้นะครับคุณผู้ชม ตามรายงานของทางตำรวจนครบาลเนี่ยพบว่า
นะครับ smooth นะครับสร้างแรงต้านแรงหน่วงนะครับ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ย
น้ำมันดีๆเนี่ยมันให้
ก่อนหน้านี้
feeling ที่ดีนะครับส่วนเพื่อนๆเอฟ
ก่อนที่เธอจะโดยมีการเปรยนะครับว่า
ซียี่ห้อไหนค่ายไหนก็แล้วแต่เลือกนะครับอยากได้
เธอ
Ohlins อยากให้ผมทำให้ก็ทักแชทมานัดคิวนะครับ
จริง คือเธอเนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านละแวกสีลม
นุ่มนวล
มีไฮโซนักธุรกิจซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์ขนมกล้วยไปกันเยอะมากหลายคน
ชอบงานประมาณนี้มาตรฐานประมาณนี้นะครับ
เป็นแผนที่ จะมี
อยู่ใกล้รังสิตหรืออยากให้ผมทำให้ก็ทักแชทมานัดคิวนะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
ขายกัญชา เธอนอนอยู่ห้อง